สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Dopaiherr วันนี้นะครับผมจะมาพูดคุยกันถึงความรู้สึกหลังชมภาพยนตร์เรื่องสามก๊กปฐมบทโจโฉ สำหรับเรื่องสามก๊กเนี่ยผมเชื่อว่าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังหลายๆท่านก็น่าจะคุ้นชื่อนี้เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งตัวผมเองก็บอกได้เลยว่ารู้สึกผูกพันนะ รู้สึกผูกพันแล้วก็คุ้นเคยกับวรรณกรรมสามก๊กเนี่ยค่อนข้างที่จะนานเลยทีเดียว คือเรียกได้ว่าตั้งแต่เด็กๆอ่ะเพราะว่าเราจะเห็นการที่สามก๊กเนี่ยถูกหยิบยกนำมานำเสนอในรูปแบบต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์เป็นซีรีส์เป็นเกมเป็นการ์ตูนเป็นอะไรต่างๆเนี่ยแบบเยอะแยะมากอ่ะซึ่งในแบบฉบับภาพยนตร์แต่ละเรื่องเนี่ยมันก็จะมีการหยิบยกบางเหตุการณ์หยิบยกบางตัวละครมาเล่า ซึ่งบางเรื่องมันก็อาจจะตรงกับแบบฉบับวรรณกรรม บางเรื่องก็มีการดัดแปลงออกไปเล็กน้อย บางเรื่องก็แบบดัดแปลงแบบเยอะชิบหายอ่ะจนแทบจะไม่ใช่สามก๊กที่เรารู้จักอยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งแน่นอนว่ามุมมองที่เราคุ้นเคยในเรื่องสามก๊กเนี่ยคือเล่าปี่เป็นพระเอกโจโฉเป็นผู้ร้าย อันนี้คือมุมมองแบบมุมมองเก่ามุมมองแบบคลาสสิกเลย แต่ว่าต่อมาในช่วงหลังเนี่ยไอ้มุมมองที่ว่าเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปแล้วเล่าปี่ก็อาจจะไม่ใช่พระเอกหรือว่าฝ่ายดีอีกต่อไปโจโฉก็อาจจะแบบไม่ได้ร้ายสุดขั้วขนาดนั้น คือพูดง่ายว่าในระยะหลังๆเนี่ยเริ่มมีแง่มุมใหม่ๆแง่มุมอื่นๆที่ถูกนำมาเล่าถูกมานำเสนอมากขึ้น ซึ่งกับเรื่องนี้ก็เหมือนกันกับการนำเสนอในมุมมองของโจโฉที่เรียกได้ว่าจับโจโฉเนี่ยมาเป็นพระเอกของเรื่องเลย โดยในเรื่องสามก๊กปฐมบทโจโฉเนี่ยจะเล่าถึงความสัมพันธ์ระหว่างโจโฉกับอ้วนเสี้ยวว่าทั้งคู่มีความขัดแย้งมีความบาดหมางกันยังไงจนนำไปสู่ศึกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดศึกหนึ่งในสามก๊กก็คือศึกกัวต๋อศึกที่เปรียบเสมือนเป็นการเบิกทางเป็นการกรุยทางไปสู่ความยิ่งใหญ่ของโจโฉ ถ้าว่ากันตรงๆนะผมก็ไม่ค่อยจะได้ดูหนังแอนิเมชันยิ่งจากฝั่งเมืองจีนเนี่ยผมแทบจะไม่ค่อยได้ดูเลยนะที่ผมดูเรื่องนี้เพราะว่าเนื้อหาเรื่องราวล้วนๆซึ่งก็แปลกใจนิดๆนะที่เขาเอามาฉายในโรงบ้านเราอะซึ่งพอได้ดูเนี่ยเออมันก็สนุกอยู่นะมันก็ใช้ได้เลยแต่ว่าสิ่งที่ผมชอบมากๆอะก็คือชอบที่เขาหยิบสมรภูมิศึกกัวต๋อมาเล่าเพราะว่าผมรู้สึกว่าไอ้ศึกครั้งเนี้ยศึกที่กัวต๋อเนี่ยมันเหมือนจะถูก underrate อยู่พอสมควรนะทั้งๆที่แบบมันเป็นสมรภูมิที่โคตรสำคัญเลยสำหรับตัวละครอย่างโจโฉอะแต่ว่าสมรภูมินี้มันกลับไม่ได้ถูกหยิบยกมาเล่าหรือว่าถูกพูดถึงเท่าที่ควรนะนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากๆก็คือการที่เขาตีความโจโฉ แบบเป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งอะเพราะว่าตัวหนังไม่ได้มีการชี้นำว่าตัวละครอย่างโจโฉเนี่ยมีแบบเป็นขาวหรือว่าเป็นดำไม่ได้เป็นวายร้ายสุดขั้วแต่ว่า ก็ไม่ใช่เป็นฮีโร่เหมือนกันอะเป็นมนุษย์ที่แบบมีความเทาๆอะมีดีบ้างมีเลวบ้างซึ่งตัวหนังมันก็ไม่ได้ตัดสินนะว่าไอ้สิ่งที่โจโฉทำน่ะมันถูกมันผิดคือแบบให้คนดูตัดสินเองอะนี่คือแบบเป็นแอนิเมชันที่ดูหน้าหนังมันดูสดใสนะแต่ว่าเนื้อหาจริงๆมันโคตรเข้มข้นเลย อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกเซอร์ไพรส์นะคืองานด้านภาพอ่ะคือสำหรับผมอ่ะมันก็ดู เนียนดูพลิ้วไหวแบบบอกไม่ถูกอะภาพมันดูสวยอะเออ บางฉากนี่แบบดูโคตรอลังการเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบฉากเมืองหรือว่าฉากรบคือแบบมันดูยิ่งใหญ่จริงๆอะอลังการแม้กระทั่งฉากอ้วนเสี้ยวกินข้าวกับโจโฉอะบอกได้เลยว่าดูไปแล้วก็หิวไปจริงๆ แต่ว่าข้อเสียที่แบบผมเห็นได้ชัดเลยนะคือตัวหนังค่อนข้างที่จะเล่าเรื่องเร็ว คือตรงนี้ก็เข้าใจแหละว่าเหตุการณ์ในสามก๊กเนี่ยมันมีเหตุการณ์ยิบย่อยเยอะ จะเล่าทั้งหมดเนี่ยมันก็คงจะไม่ไหวอ่ะ ฉะนั้นมันก็จะมีแบบการ skip skip เรื่องราว skip เวลาเนี่ยพอสมควรเลย ซึ่งใครที่แบบเคยอ่านสามก๊กมาก่อนเนี่ยก็จะเข้าใจเหตุการณ์คร่าวๆได้อยู่แล้ว แต่สำหรับใครที่ไม่เคยอ่านสามก๊กหรือว่ารู้เรื่องราวแค่แบบคร่าวๆเนี่ยก็อาจจะมีบาง moment บางจังหวะที่แบบตามเรื่องไม่ทันก็มีเหมือนกันนะ ก็ขอสรุปแล้วกันนะครับสำหรับสามก๊กปฐมบทโจโฉสำหรับผมนะในฐานะที่เคยอ่านสามก๊กมาพอสมควรเนี่ยก็รู้สึกชอบนะชอบการ์ตูนเรื่องนี้คือรู้สึกว่ามันดูสนุกแล้วมันก็ดูเพลินมากๆอ่ะถึงมันจะเป็นแอนิเมชันก็เถอะนะ แล้วตัวหนังมันก็แบบมีทิ้งท้ายไว้ด้วยนะว่าภาคต่อไปเนี่ยจะเล่าถึงศึกผาแดง เอาตรงก็คือผมก็อยากดูนะถ้ามีใครนำเข้ามาฉายเนี่ยผมก็ไม่อยากจะพลาดเหมือนกันส่วนสำหรับปฐมบทโจโฉเนี่ยผมก็ไม่ผิดหวังครับใครที่ดูเรื่องนี้แล้วเนี่ยชอบไม่ชอบไหนก็พิมพ์คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับหรือจะพูดคุยกันเรื่องสามก๊กก็ได้เหมือนกันสุดท้ายนี้นะครับ Dopaiherrขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ